ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพ้อกับ ช่องอ่า jinmeng Channel นะครับ อ่ามื้อนี้ บ่ได้ลงคลิปตกปลานะครับ แต่ว่าเป็นคลิปที่อ่า สินำเสนอนะครับของเล่นชิ้นใหม่ นะครับ อาของผมนี่แหละนะครับสั่งซื้อมาเนาะ อ่าของเล่นนี่ก็คือนี่เลยครับผมนี่ นะครับ อันนี้คือเป็น เป็นคีมนะครับ เอาไว้ทา จับเหยื่อหรือว่าคีบคีบเหยื่อออกจากปากปลานะครับ พวก เหยื่อปลอมนะครับนี่นะครับ อันนี้สั่งมาในราคา ร้อยหนึ่งนะครับ สั่งมาในราคาร้อยบาทนะครับ แล้วก็บวกค่าส่งก็ประมาณ ร้อยยี่สิบกว่าบาทเนี่ยนะครับเนาะ อ่าว่าเขาเบิ่งครับว่าคีมตัวไหน มัน มี ลูกเล่นอิหยังแน่นะครับ อ่าอันดับแรกนะครับ เบิ่งเลยคือ มันจะมีตัวล็อก อ่าตัวล็อกนะครับให้เรากำลงไปก่อนแล้วก็ ดันตัวล็อกขึ้นนะครับ ดันตัวล็อกให้ขึ้น อ่า นะครับ ถ้าบ่ดันขึ้น ถ้าเราปล่อยมือมันก็สิบ่อ่าคีมก็สิบ่อ้านะครับถ้าเราปล่อยปึ๊บเนี่ยคือเรา เราปลดล็อกมันแล้วนะครับ อันนี้คือล็อกนะครับ ปล่อยมือออกคีมกับบ่อ้านะครับ แต่ว่าถ้าปลดล็อกแล้วปึ๊บ นี่คืออ่าฟันของคีมนะครับ ส่วนนี้เอาไว้จับ จับไป ตัวเบสนะครับ แล้วก็อีกบางนึงนะครับที่ผมมักก็คือ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นคล้ายๆกรรไกรนะครับ แต่ว่าคมคมขนาดครับ ตัดสาย พี อี นี่ เทื่อเดียวขาดเลยนะครับ ฟันตรงนี้ อ่า ฟันตัวนี้ ตัดเทื่อเดียวขาดนะครับ มาเบิ่งอีกครับว่า มีอย่างอีกนอกจาก มี หม่องจับ มีฟันตัดนะครับ แล้วก็มีหม่องล็อกนะครับ อีกอันนึงครับไปเบิ่งเอ้ยอีกสองอันครับไปเบิ่ง ล็อกก่อนล็อกก่อนอ่า นี่ครับด้านข้าง เปิดเบิ่งครับ โอ้ นี่ครับ เป็นมีดนะครับ เป็นมีดนะครับ ไว้สำหรับกรีดนะครับสำหรับกรีดหรือสำหรับตัดนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับนี่สแตนเลสนะครับ อีกด้านหนึ่ง โอ้เป็นตะคมอยู่เด้ครับ ถ้าเปิดบ่ดีอาจจะเข้ามือเจ้าของก็ได้ <laughs> นะครับ ด้านนี้นะครับ เป็นคม นะครับ แต่ว่าเป็นเอ่อคล้ายๆ เป็นคือแต่คล้ายๆฟันฉลามนะครับ เวลาตัดเวลาอันนี้ มันจะคมนะครับ ถ้าเปิดบ่ดีนี่เขานี่ อาจจะบาดมือได้นะครับ แล้วก็มีหูนะครับ รูไว้จะร้อยพวกเชือกพวกหยังนะครับ ใส่เวลาเราคีบ อ่า เหยื่อออกจากปลาแล้วส่วนมาก คีมก็สิหล่นหายนะครับอ่าเพราะว่าได้ปลาแล้วมัวแต่ถ่ายรูปหลายก็เลยลืมคีมเจ้าของนะครับ นะครับ คีมนะครับ บ่ว่าแต่เอาไปปลดเอ่อเหยื่ออย่างเดียวนะครับเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็ได้นะครับ ตัดสายไฟตัดเชือกตัดหยังนะครับคีบดึงนะครับอ่า ได้คือกันนะครับบ่จำเป็นต้อง บ่จำเป็นต้องไป เกี่ยวกับการตกปลานะครับนะครับ ราคาก็ ร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้ สุดยอดครับผม